เป๊กสัณชัยเล่านาทีโดนยิงเจ็บสาหัสครึ่งปีพร้อมสาเหตุบวชห้ารอบ ถือเป็นอีกหนึ่งบ้านที่สนิทกันมากสำหรับซีศิวัฒน์เอมี่กลิ่นประทุมและเป๊กสัณชัย ที่ล่าสุดมานั่งเล่าวีรกรรมของตัวเองใน Now You See เอมี่เปิดบ้านเชียงใหม่ เป๊กสัณชัยล้วงความลับกับตัวพ่อของวงการโดยเป๊กสัณชัยสมัยวัยรุ่นเล่าเรื่องราวตอนไปกินเหล้ากับเพื่อน ตอนกลับเจอน้องมีเรื่องกับมอเตอร์ไซค์เป๊กเดินไปก็เจอยิงเลยมอเตอร์ไซค์จะยิงกูนี่แหละ พี่ก็จะเดินไปสอยมันใช่แต่มันยิงมาแล้วโดนไหมมันยิงพี่ก่อนไม่ไกลแค่สี่เมตรแต่ไม่โดนไง ก็คิดปืนแก๊ปนี่หว่าก็เดินเข้าไปอีกคราวนี้มันยิงร่วงเลยร่วงทีละคนเลย น้องกูโดนยิงปั๊มหัวใจอยู่คามิลเลียนถ้ารอกูตายก็เลยไปสมิติเวชเพราะสามคนจะตาย พี่คิดว่าถ้าพี่รอกูตายแน่พี่โดนยิงเข่าสองข้างไม่คิดอะไรขับไปสมิติเวชเอง จอดแค่หน้าห้องฉุกเฉินเปิดประตูแล้วก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยสลบไปเลย ถามว่าหลังจากนั้นเวลาคนเล่นปืนยังคิดว่าปืนแก๊ปอีกไหมเป๊กตอบว่าโอ๊ยกูไม่ออกจากบ้านเลย เอมี่มิน่าทุกวันนี้ถึงดื่มอยู่บ้านซีถามว่าแต่พอออกข้างนอกปุ๊บเป๊กตอบว่าเสี้ยนตี เวลาพี่คุยประชุมลูกน้องก็เห็นพี่สุภาพเบาๆเป๊กยอมรับว่าตอนนั้นมันยี่สิบห้าตอนนี้มันห้าสิบแล้ว แต่สองอาทิตย์ที่แล้วนั่งอยู่โรงเบียร์ก็มีคนเดินผ่านพี่ไปทำท่าประกอบหันมามองหน้าอ้าวไอสัตว์ มองหน้ากูไหมวะก็ยังเฉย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 เพื่อนมันก็มาสองคนมองอีกเดินเข้าห้องน้ำหันมามองพี่ทั้งสามคนเลย พี่ก็อ่านปากได้ว่าแจกกล้วยเข้าให้จริงๆเลยอวยพรเลยสักแป๊บไอ้พวกนั้นก็เดินมากูก็ฉิบหายละมีผู้หญิงเดินมาหาพี่คนหนึ่งบอกอ๋อพี่เป๊กคนจีนเขาอยากขอถ่ายรูปด้วยหน่อย เขาไปเห็นในติ๊กต็อกอะไรไม่รู้ซีโด่งดังไม่ได้บอกว่าโด่งดังไงซี ไอ้เกือบตบคนจีนซะแล้วถามว่าที่บวชหลายครั้งเพราะรอดกระสุนมาได้หลายรอบไหมเป๊กกล่าวว่า เหมือนเราผ่านชีวิตวัยรุ่นมาเต็มรูปแบบเราไม่ได้บอกเราหาเรื่องใครเราเจ๋งเราอะไรซี เราแค่เมาเฉยๆเกี่ยวเปล่าพี่เกี่ยวตอนไหนที่คิดว่าพอดีกว่าเป๊กเผยว่าตอนโดนยิงก็สาหัสสากันนะหกเดือนที่เดินไม่ได้เลยพี่โดนยิง สองขาเลยเราไม่ได้คิดว่าวันนี้พรุ่งนี้จะพอด้วยเวลาอายุเราโตเราแก่ขึ้นแบบเป็นไปเอง เดี๋ยวนี้เด็กสมัยใหม่เรามันเก่าไปเลยเราเอาแล้วมันไม่รู้จักเราไงเดี๋ยวนี้ไปชนไหลครับผม ขอโทษครับเดินหลบตอนโดนยิงอายุยี่สิบห้าเบญจเพสพอดีวันนี้กำลังจะห้าสิบถ้าจำไม่ผิดแถวๆนั้นคงคิดเรื่องบวชทุกห้าปี ตอนนั้นบวชเนนมารอบหนึ่งแต่ยังไม่ได้บวชจริงจังตอนนี้บวชมาห้ารอบสี่ ครั้งต่อไปทำไมไม่เป็นเจ้าอาวาสไปเลยนี่กูว่าครั้งนี้กูก็น่าจะเป็นเหมือนกัน ถ้าโกนหัววันนี้พรุ่งนี้อาจจะเป็นเดี๋ยวขอหลวงพ่อเป็นสักวัดแถวนี้จริงๆเวลาพี่บวช พี่โคตรซีเรียสซีออกมาปุ๊บเหมือนเดิมไม่ได้หมายความว่าจิตใจเราเหมือนเดิมนะจิตใจเราเปลี่ยนนะทุกๆครั้งเลยค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆนิ่งขึ้นจนสุดท้ายนิ่งจนไม่รู้จะนิ่งยังไงแล้วเป็นช่วงเจนของคนน้องๆที่ฟังอยู่เดี๋ยวมึงก็รอดูซี ไม่เตือนเขาละไปรอดูเผื่อเขาถูกยิงทำไงให้เตือนยังไงมึงต้องเอาตัวรอดซี พี่นี่รอดมาได้แบบอื้อหือตายหลายรอบมากซี ไม่ได้ตายเรื่องถูกยิงตายเรื่องกล้องวงจรปิดบ้างนู่นนี่บ้างแม่ตายทุกเรื่องกูซี ต้องโดนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนิ่งทุกเรื่องกูโดยซีและเอมี่เผยตอนนี้พี่เป๊กทำบุญเยอะทำบุญใหญ่ ล่าสุดกำลังสร้างพระธาตุเจดีย์และพระอุโบสถวัดพระธาตุดอยวิสุทธิยานที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งใจสองปีเสร็จตั้งงบไว้ประมาณยี่สิบล้านพร้อมฝากบอกบุญผู้ที่อยากร่วมทำบุญขณะที่เป๊กกล่าวว่า เรามาสร้างวัดที่เชียงดาวเป็นสะพานบุญให้ทุกคนมีจิตศรัทธาคนละเล็กละน้อยห้าบาทสิบบาทได้หมด